เราจะมานำเสนอนักนิติปรัชญาคนสำคัญของโลกที่มีชื่อว่า ชาร์ล เดอ มองเตสกิเออร์ มองเตสกิเออร์เกิดใกล้เมืองบ็อกโดในปีคริสตศักราช 1689 และได้เสียชีวิตลงที่เมืองปารีสในปีคริสตศักราช 1755 มองเตสกิเออร์เป็นหนึ่งในบรรดาตัวแทนที่ทรงอิทธิพลในฝรั่งเศส มีความสนใจในศาสตร์ต่างๆอันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ ปรัชญา กฎหมาย และการเมือง ส่งผลให้เขาโลดแล่นอยู่บนเส้นทางอาชีพอันโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษา นักการเมือง นักประพันธ์ รวมทั้งนักคิดทางการเมือง และประสบความสำเร็จในประวัติศาสตร์การเมืองโบราณ เขาได้ประพันธ์งานเรื่อง The Spirit of Law เป็นหนังสือที่กล่าวเรื่องทฤษฎีการแบ่งแยกอำนาจในระบอบการปกครองเสรีที่ใช้ได้จริง หากปราศจากการคานอำนาจกันระหว่างอำนาจนิติปรัชญาบริหารและตุลาการก็จะไม่เกิดเสรีภาพและการป้องกันการใช้อำนาจในทางที่ผิด พื้นฐานแนวคิดดังกล่าวกลายเป็นต้นแบบของแนวคิดประชาธิปไตยเสรีที่นำมาใช้ในประเทศที่มีอารยะทั่วโลก แม้ว่าระบอบเผด็จการยังอยู่รอดอย่างดีมาด้วยก็ตาม แนวคิดเกี่ยวกับทฤษฎีการแบ่งแยกอำนาจ มองเตสกิเออร์เป็นผู้คิดค้นและได้เขียนเป็นหนังสือที่รู้จักกันในนาม The Spirit of Law หรือเจตนารมณ์แห่งกฎหมาย ซึ่งทฤษฎีดังกล่าวได้มีผลต่อการร่างรัฐธรรมนูญของประเทศสหรัฐอเมริกา และของประเทศฝรั่งเศสเป็นอย่างมากในระยะนั้น มองเตสกิเออร์เป็นผู้วางหลักการแบ่งแยกอำนาจการปกครอง และเป็นผู้ที่สนใจในรูปแบบการปกครองของอังกฤษคนแรกหลังจากที่ได้มาเยือนประเทศอังกฤษในต้นคริสตศตวรรษที่ 18 โดยมองเตสกิเออร์ชื่นชมความสำเร็จในการปกครองของประเทศอังกฤษว่า การที่ประเทศอังกฤษมีเสรีภาพในทางการเมืองมากที่สุด เพราะว่าอำนาจหน้าที่ของรัฐได้แบ่งแยกไปยังอำนาจหรือองค์กรต่างๆ โดยไม่มีอำนาจหรือองค์กรใดที่จะมีอำนาจโดยเด็ดขาดที่จะบีบบังคับประชาชนได้ เสรีภาพของประชาชนจะไม่มีเลย อำนาจเหล่านั้นไปรวมอยู่ที่องค์กรใดองค์กรหนึ่งเพียงองค์กรเดียว โดยมองเตสกิเออร์ได้กล่าวไว้ในหนังสือเล่มดังกล่าวว่า 1. อำนาจนิติบัญญัติ คืออำนาจเกี่ยวกับการวางระเบียบบังคับไปทั่วในรัฐ หรือการออกกฎหมาย 2. อำนาจบริหาร คืออำนาจในการใช้หรือบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย 3. อำนาจตุลาการ คืออำนาจในการพิจารณาวินิจฉัยคดี มองเตสกิเออร์ตอกย้ำว่า เมื่อใดอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารรวมอยู่ที่คนคนเดียว หรือองค์กรเจ้าหน้าที่เดียวกัน อิสรภาพย่อมไม่อาจมีได้ เพราะจะเกิดความหวาดกลัว เนื่องจากกษัตริย์หรือสภาเดียวกัน อาจบัญญัติกฎหมายแบบทรราช เช่นเดียวกับอิสรภาพจะไม่มีอยู่ ถ้าอำนาจตุลาการไม่แยกออกจากอำนาจนิติบัญญัติและการบริหาร หากรวมกันอยู่กับนิติบัญญัติ ชีวิตและอิสรภาพของคนในบังคับ จะอยู่ภายใต้การควบคุมแบบพลการ เพราะตุลาการอาจประพฤติด้วยวิธีรุนแรงและกดขี่ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะถึงขั้นอวสาน มองเตสกิเออร์ไม่ต้องการให้อำนาจอยู่ที่บุคคลเพียงคนเดียว เพราะตามธรรมดาบุคคลใดก็ตามซึ่งมีอำนาจอยู่ในมือ มักจะใช้อำนาจเกินเลยเสมอ ดังนั้น แนวคิดข้างต้นสรุปได้ว่า มองเตสกิเออร์เห็นว่าการแบ่งแยกอำนาจ คือการมอบอำนาจอธิปไตยเป็น3ลักษณะอันประกอบไปด้วย รัฐบาลซึ่งทำหน้าที่ด้านการบริหารบ้านเมือง รัฐสภาในฐานะองค์กรด้านนิติบัญญัติ ซึ่งจะต้องทำหน้าที่ด้านออกกฎหมายยุติธรรม องค์กรด้านตุลาการที่ทำหน้าที่พิจารณาตัดสินคดีต่างๆ ภายใต้แห่งระบบการตรวจสอบและถ่วงดุลซึ่งกันและกัน หรือ Check and Balance ระหว่างทั้ง3องค์กรนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอำนาจตุลาการนั้น โดยลักษณะแล้วสมควรเป็นอำนาจที่มีอิสระ และจะไปอยู่ร่วมกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้โดยเด็ดขาด ยกตัวอย่างเช่น ประวัติศาสตร์การถอดถอนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ครั้งแรก แอนดรูว์ จอห์นสัน จากทั้งหมดมี 54 เสียง ไม่ไว้วางใจ 35 เสียง ไว้วางใจ 19 เสียง โดยต้องการ 2 ใน 3 ถือว่าแอนดรูว์ จอห์นสัน รอดอย่างหวุดหวิดในการใช้ Check and Balance ในครั้งนี้ ครั้งที่ 2 บิล คลินตัน อย่างที่บอกว่ารอดแล้วอยู่ครบวาระ คลินตันโดนยื่นเรื่องเข้ากระบวนการถอดถอน โดยวุฒิสภาสอบสวน และต้องได้เสียง 2 ใน 3 ถึงจะถอดถอนได้ แต่ปรากฏว่าเสียงไม่ถึงเรื่องจึงตกไป และทั้งสองท่านนี้ถูกสภายื่นไม่ไว้วางใจตามกระบวนการ Check and Balance ซึ่งสอดคล้องตามแนวคิดของมองเตสกิเออร์ ที่ว่ารัฐสภามีอำนาจตรวจสอบประธานาธิบดีได้ หากประธานาธิบดีกระทำการไม่สอดคล้องกับอำนาจที่ได้รับ หรือกระทำเกินอำนาจ รัฐสภาสามารถตรวจสอบประธานาธิบดีได้ทันที ยกตัวอย่างที่ไม่สอดคล้อง เรื่องของอีวาน เมคแคม การทุจริตทางการเมืองที่น่าตกใจ และมีการสมรู้ร่วมคิดและถูกเปิดเผยในฐานะอดีตผู้ว่ารัฐแอริโซนา อีวาน เมคแคม อ้างว่าถูกใส่ร้ายโดยการฟ้องร้องต่ออดีตผู้ว่ารัฐแอริโซนา
Margaret Thatcher praised Reagan and Gorbachev for what she called a very successful summit.
และเรื่องทั้งหมด เกิดขึ้น เพราะถูกบงการโดยกลุ่มที่อยู่เบื้อง
With the California primary just days away, Michael Dukakis has put his presidential campaign on hold to be at his wife's side in Boston.
หลังผู้มีอิทธิพล ที่ต้องการจะ กลับคืนสู่การควบคุมรัฐบาลแอริโซนา แม้ว่าท้ายที่สุดอีวาน
Kitty Dukakis undergoes surgery today to relieve herniated discs in her neck.
เมค แคม จะพ้นผิดทุก ข้อหา แต่เมคแคม
Former Arizona Governor Evan Mecham's criminal trial continues today in Phoenix.
ก็ได้รับความเดือดร้อนใน การฟ้องร้องทาง การเมือง และเขาเป็นผู้ว่าคนเดียวในประวัติศาสตร์สหรัฐที่ถูกโจมตีในหลายด้านเพื่อผล
He's accused of trying to hide a $350,000 campaign loan.
ประโยชน์ส่วนบุคคล
Mecham claims it was an innocent mistake.
และถูกผลักดันให้ผู้บริสุทธิ์ออกจากตำแหน่งดังกล่าว
The prosecution says it was no oversight. For Newswatch, I'm Lisa Habib.
การฟ้องร้องประธานาธิบดีดิลมา รูเซฟ สภาล่างของรัฐสภาลงมติให้ส่งกรณีของดิลมา รูเซฟ เข้าสู่วุฒิสภาสำหรับการพิจารณาคดี มีแนวโน้มว่าประธานาธิบดีจะถูกถอดถอนออกและแทนที่โดยมิเชล ทีเมอร์ รองประธานของเธอ ทั้งที่เธอไม่ได้กระทำความผิดแต่ก็ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง จากตัวอย่างข้างต้นจะเห็นได้ว่า Check and Balance มีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งของการใช้ระบบดังกล่าวนั่นเอง